กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะพบกับช่องมีแฟมิลี่นะคะโอเค ก็ช่างมัน วันนี้เราจะมารีวิว
กุชี
ซูชินะคะ เรามาดูของไม่แท้กันก่อนรีบอย่างด่วน
เราจะมารีวิวแครอทด้วยนะคะ
ก็ชิ้นแรกนะคะจะเป็น อะไรบ้าง ชิ้นแรกจะเป็นมะม่วง ชิ้นที่สอง
ส้มนะคะ เข้าสู่ผลไม้นะคะ ส้ม
ต่อไปจะเป็นคัพเค้กคิตตี้นะสโลแล้วก็ตำหนิเยอะมาก
ต่อไปนะคะมะม่วงนะคะรีวิวไปแล้วเว้ย
ต่อไปจะเป็นเต่าตำหนินี้โหดมาก
ต่อไปนะคะตัวนี้เลยนะคะไอ้หน้าแดงขนมปังหน้าแดงนะคะ
จะเป็นปัมปอปุรีถือเค้กอยู่นะ
ต่อไปนะคะโมจินะคะอีโมจินะคะ
ไม่ต้องรีบขนาดไหนก็ได้ จะเป็นคิตตี้เฉยๆนะ
ต่อไปนะคะขนมปังบันเบนเบนบานบาน
เพิ่งสี่สิบสองวิเอง เป็นโทริโทรินะคะ
ต่อมานะคะบันบันนะคะ
ตำหนิที่แบบ เป็นยำโรยไม่บีบให้เขาเลย บีบบีบบีบ
ใบของทำทำเองนะชี้นะชี้ทำมาทำเอง
น่าเกลียดมาก จะเป็นปังปอนนะคะ
ต่อไปนะขนมปังไซส์เล็กนะคะเอออุ้ยแสบแก้วหู
จะเป็นขนมปังเนยสดนะ
ต่อไปนะคะแมวน้ำสีส้มน่ารักค่ะชอบ หอมด้วย
เต่า
มีเต่าใหม่แล้วดิ
เต่าอเล็กมินิ อันนี้เป็นมินิ
ต่อไปนะคะแอมมาโร่นะคะเออติดไหมครับ
มากระลอง
มากะลอง
เออติดไหมครับมาเกินไปขอโทษ
จะไปยิงเค้ก
มากะลอง ซากุชิทำเองเนาะ
จะเป็นคิตตี้
ต่อไปนะคะเป็นช็อกโกแลตครึ่งส่วนโดนตันตัดเพราะโดนรับคำท้ามา
มาจากช่อง พี พี จี นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็มี friend Channel ก็มี friend Channel พิกนะคะ จะเป็นไอติมนะ
ต่อมานะคะก็เป็นลิงหน่อย
เล็กๆนี่นี่จะเป็นเอ่ออะไรอะอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ
ต่อมานะคะก็เป็นโดนัทนะคะโดนัท
จะเป็น
ไม่สโลเลย
นี่นะคะ ต่อไปจะเป็นหมา
อืม จะเป็นซาลาเปาสองอันเลยนะคะรีวิวแพ็คคู่นี่แหละ
หน้ากากซาลาเปา
แล้วก็จะเป็น
อันนี้
ใครเชียร์ขอให้ใครเชียร์ขอให้ยกมือขึ้น
ใครเชียร์นะคะ คอมเมนต์เลย ใครเชียร์หน้ากากซาลาเปาคอมเมนต์
อะไรมาเดอะเมซิเกอร์เนี่ย
ใครเชียร์ก็คอมเมนต์นะคะแล้วก็ใครชอบ
ต่อไปนะคะก็เป็น
ใครเชียร์เสือจากัวก็คอมเมนต์ได้ใครเชียร์เต่า
สกูชี่ชิ้นไหนก็ ใครเชียร์ไม่ไม่ที่ไม่ชอบเต่า
แต่อาทิตย์หน้า แต่อาทิตย์หน้าก็อาจจะเป็น
เอ่อแล้วใครเชียร์มีอะไรนะ มีอะไร
อาทิตย์หน้าใครจะเชียร์หน้ากากอาทิตย์หน้าใครเชียร์ซามูไรกับซูโม่ครับ
พี่เชียร์ซูโม่ ซูโม่เก่งกว่าอีก
มันมา
อิตาเลียนเบส
ศึกศึกสงครามระหว่างญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้นะคะเป็นเป็นของแท้นะคะ ต่อไปนะคะ
หอมมาก
ขาไก่นะคะ
เอามาไว้ตรงนี้ดิ จะได้หยิบง่ายๆ เอาไว้ที่นู่นจอง
<laughs> ขาไก่นะคะ น่ารักดี
กองตาตา
มึงไปไหนอะ
ต่อมา วางไว้ตรงนี้ จะไปครัวซองอีริกนะ มันมีเขียนว่านิกอีริกอยู่ เส้นมองไม่เห็นหรอกมันดำ
จะไปแล้วพีทพีทช่างมันเถอะ
ต่อไป อันนี้มันทำนะคะตำหนิ นี่โหดมากตำหนิอะ
อันนี้โหดนิดนึงนะคะ ไม่
ไม่ไม่นิดอะเยอะเลยนะคะ ดูดูยังทำนิก ดู
ดูการเยิ้ม
อันนี้หนูไม่ได้ทำ
เหรอ
เออ หนูไม่ได้ทำ
ต่อมานะคะสตรอเบอรี่นะคะ
รีดิ
หนูไม่ได้แหวกตรงนั้นเลย
คิคิขุนะคะคิตูดนะคะ
เดี๋ยวไม่ให้เลยพี่นุ่นอันนั้นรีวิวเลย
คิผุนะคะ
จะเป็นซอสโรเบตเอาไมก่อนเนี่ย
พ่อเดี๋ยว
ซอสโรเบต
สนุก
เร็วๆ
ต่อไปนะคะสตรอเบอรี่เรนโบว์นะคะโคตร
อันนี้สนุก
สีลุงสีลุงหรือเปล่า
ชอบ โคตรชอบ เดี๋ยวปีไปดู
พี่นุ่นชอบชิ้นเนี่ย จะเป็น
หนูชอบอันนี้
เอ่ออันนี้เป็นของแซมมี่เดี๋ยวของคริสเตียนนะคะจะเป็น
อันนี้ของแท้ป่ะ
ไม่แท้
เอาของไม่แท้นะคะ
ไม่ของไม่แท้นะคะ อันนี้จะเป็นโดนัท
ต่อไปนะคะ
ใส่สีลุง จะเป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ เป็นคุกกี้นะคะ จะเป็น
อันนี้ของไอบูมนะคะ มันแรแล้วนะคะ หายากมากเลย
อันนี้จะเป็นของ เอ่อซาริโอนะคะ
กล้วยชิบหาย
ของซาริโอปีสองพันสิบนะคะ แพงนะคะ
ต่อมานะคะ โคตรแพง
ไม่ได้แพงมาก อันนี้แพงกว่าอีก
จริงหรือเปล่า กี่บาทวะ
สามร้อยถึงสี่ร้อยกว่ากว่า
อันนี้คือโปเกบีนนะคะ โปเกบีนเปิด
หมดแล้ว
อืมโคตรเฟี้ยวซูชิอะไร
มันเป็นความรัก
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
ตอนที่รัก เคยตีหน้าหนู
นะคะ เป็นข้าวนะคะ ข้าวปั้นนะคะ
ข้าวบ้านพี่นุ่นอะเป็นถั่ว
สโลมากอะสโมสโม
สโลว์แล้วก็นิ่มมากเลยนะคะ
แต่เหม็นมากเลยนะคะ อืม
วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะบาย
อย่าลืมกดไลค์กด